สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเชอร์แตมพูลสปาจะพามาชมแต่ละขั้นตอนในการติดตั้งสระ Fiber Glass กว่าจะออกมาสวยงามแบบนี้ ทีมงานทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าสนใจติดตั้งสระว่ายน้ำ จะมีการนัดเข้าไปดูหน้างานและทำสัญญาในการสั่งผลิตสระค่ะ จะมีการเลือกสี เลือกแบบ เลือกขนาด สั่งออปชั่นเสริม กำหนดจุดวางสระ และวัดพื้นที่ โดยปกติแล้ว process ในการผลิตสระของทางเราจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ หลังทีมงานขุดเตรียมพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันนัดลงสระ ทางทีมงานจะใช้รถเครนขนสระออกจากโรงงาน เราจะใช้จุดยึดต่างๆกับรถเครน เพื่อให้สระได้รับแรงกระทบน้อยที่สุด จนมาถึงหน้างานค่ะ ขั้นตอนการวางสระตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากค่ะ แต่ลูกค้าทุกท่านมั่นใจในทีมงานของเราได้เลยนะคะ เมื่อลงสระว่ายน้ำเสร็จ จะเดินระบบท่อต่างๆจากตัวสระเข้าห้องเครื่อง และทำการถมทรายรอบสระเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับสระและเพื่อรองรับแรงดันน้ำในสระค่ะ หลังจากถมทรายรอบสระเสร็จ ก็จะเป็นการทำกรอบสระ มีการผูกเหล็ก การเทพื้นด้วยคอนกรีต ฉาบด้วยทรายล้าง เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับสระค่ะ โดยกรอบสระ ทรายล้าง และห้องเครื่อง ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เมื่อโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของระบบกรอง โดยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ระบบบำบัดน้ำแบบใด สามารถเลือกซื้อออปชั่นเสริม เช่น ระบบบำบัดน้ำแบบ ยู วี ระบบน้ำเกลือ ระบบคลอรีนต่างๆได้ค่ะ โดยระบบกรองของทางร้านที่มีให้ในชุด เป็นถังกรองที่มีขนาดใหญ่ สามารถบำบัดน้ำได้อัตโนมัติ ใช้งานง่ายและดูแลง่ายค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าน้ำในสระจะใส น่าเล่นอยู่ตลอดเวลา มาถึงระบบที่เพิ่มความสุขให้กับจิตใจค่ะ นั่นก็คือ แสง สี และเสียงค่ะ หน้างานนี้สั่งซื้อออปชั่นเสริมเป็นน้ำตกแบบแพโมเดิร์นที่จะช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับสระ ได้ยินเสียงน้ำที่ตกกระทบกับน้ำในสระที่หนักแน่น และสีสันตะการตาของไฟ แอล อี ดี ที่มีความสวยงาม สว่าง และสามารถควบคุมสีสันได้ในรีโมทคอนโทรล โดยรวมแล้วออกมาถือว่าสวยงาม หรูหรา และคุ้มค่ามากๆค่ะ สระว่ายน้ำ Fiber Glass ของร้าน ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาท มีให้เลือกหลายรุ่น และมีสีของสระให้เลือกมากถึง สี่ สี สีที่เคลือบเป็น gel coat ที่ดีที่สุดจากออสเตรเลีย เสริมด้วยใยสังเคราะห์เรซินกันน้ำ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยี ห้า ชั้น ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและคงทนของสีตัวสระ รวมไปถึงการรับประกันที่ยาวนานที่มอบให้คุณลูกค้าถึง สิบ ปี จึงสามารถทำให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะ วัสดุไฟเบอร์มีความยืดหยุ่น ไม่สามารถแตกหรือหักได้ง่าย ทางร้านมีรูปแบบสระให้เลือกมากถึง เจ็ด แบบ และโปรโมชั่นสุดพิเศษที่เสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ทีมงานเชอแตมพูลสปาขอลาไปแล้ว ขอบพระคุณค่ะ